ขวดน้ำให้เด้อครับ เดี๋ยวแทกเบิ่ง สวัสดีครับพี่น้อง อู้ เกือบล้มพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ดาวพาลงเซครับ เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ดาวช่องเดียวนี่คุ้มเลยพี่น้อง หากินทุกอย่างครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ไปครับพี่น้อง จัดการ ลงไปลองเบิ่งครับ ให้มันหมานครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ มีโตพี่น้องเบิ่งบ่ สวัสดีเป็นทางการครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งครับ ใส่เหยื่อตลาดครับผม มาลองกันเบิ่งครับ สิมีโตให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ ไปครับ ลุยกันเลยครับ รับประทานเหยื่อปลอมครับ โอ้ย จักแม่นจักโลพี่น้อง น่าจะมีสามอยู่บ่จักพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาขวดน้ำมันมาแทกเบิ่งครับ ขวดน้ำให้เด้อครับ เดี๋ยวแทกเบิ่ง กระโดด กระโดดพี่น้อง ขวดน้ำหน่อยไปเลยครับพี่น้อง อุ้ย ตัวที่สองของปี 68 ครับผม หมานๆ ครับมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาครับพี่น้อง